สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือน
น้ำพญายทรงนั่น
แยกข้าวหลาม Official ค่ะ
บ้านทุ่งตะวัน
มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง
เอาไปหลังขาย
วันนี้มีเมนูลาบปลา
ตัว
ลาบปูนา
ปลาปูแล้วก็มาลาบปลา
ลาบปูนาจ้ะพี่น้อง
มันห่อก่อนแล้วนะเจ๊
ผัดหมี่แล้วก็
ฮะ มันห่อก่อนแล้วนะ
ส้มตำขนมจีนน้ำยาดูจ้ะ
อืม
ข้นข้นๆกินเนี่ยกินแนวอ้ำ
ถ้าโคเสียบจะอยาก
แซ่บบ่
แซ่บเลยนะ
ลาบปูนาพอจ้ะพี่น้องแซ่บๆ
ให้เพิ่นเบิ่งได้ไหม
พ่ออะไรกิน
นี่จ้ะลาบปูนา อร่อยมาก
เปิดแฟลชอีกบ่เราเปิดดอกเนาะบ่เห็น
ฝีมือ
เราถ่ายใส่ปลาเขา
เออ นั่นน่ะ
ฉันยังไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
อย่าเว้า อย่าเว้าเราสิบ่ตัดคลิป
เอ้าเราตัดเอาลงนะ
บ่ตัดบ่เป็น
ตัดบ่เป็นดอกยูทูบเบอร์ตัดเป็นว่าสิบเอ็ดวิ
ถ่ายลงเรียวๆเลยสิ
อืมน้ำยาขนมจีนเปิดแซ่บ
อืมเจ้าใส่ มันเคยกินบ่
โอ้ น้ำยาแซ่บปานนี้บ่กินจังได๋ดอก
อืม
เคยกินบ่จริงว่ะจ้ะ
เบิ่งว่าคนดีก็ได้
ลองดู ลองดู
เบิ่งดูว่าอ่ะ
หัวดู
เอาใส่เหรอ
ลองเห็นหัวด้วยติ
อืม
อืมพี่เอา
อืม
ไอ้ที่อีกอะ
อืม
คือคืออยู่วัดแต่ใส่เป็นโตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็นตัวมาสำบายดีดวบ่ได้เอากระติบมายาก
เป็นหยังเอาใส่ปิ่นโตก็ใส่ไปตอนหน้างานเนี่ยไปสิมาใส่กิน ห่วยดีว่า
ใส่กินอยู่ในพาข้าวติ
เออ ใส่ได้ตลอดเวลาด้วยนี่ไหม
ได้ที่นะ
ปลาลาบปูแซ่บแท้
ว่าแต่ว่าเผ็ดว่ะ
ไปอยู่หนองแก้วอะไรนั่น
เฮ็ดอยู่ไส
ไม่ได้กินสักที
หนอง
เชื่อเคยเผ็ดหลาย
เลย
ก็พอมาเราลากไปยังไงมาทันโอ้ย
ปีนี้เพิ่งได้กิน
มันกุ้งเต้นเลยพี่เสีย
ไปอยู่บ้านปานมะเขือยี่สิบบาทได้แบ่งคนละครึ่ง
เผ็ดเลย เดี๋ยว
มะเขือ
ลางคนก็ใจดีหลายเนาะ
คือเกียงคอมันจังบ่ได้ น้ำก็บ่ได้ซื้อ
ได้กินซะแล้ว
อืมได้กินที่ย่างเห็ดก็ได้กิน
อยู่ผู้เลี้ยงกับพ่อใดเนาะ
อืมกินด้วย
ใจดีอยู่แล้วแต่
ในหนึ่งเราก็ซื้อลาบมาให้
อืมเนี่ยมันเรื่อยละ
ลาบเนื้อ
เห็นเฮาไปเก็บมักพริกไปเลาะเบิ่ง
ไม่ได้กินหรอกร้านเนี่ย
โอ้ลางคนก็มันบ่คือกันนี่ละคนน่ะ
เฮ็ดฮอดปลาร้าให้
มันเจ้าใส่เกียรติอยู่นะ
แม่นล้าง
กระลำ
ล้างผักเนาะ
อันนั้นท่าน
ล้างสารพิษเนาะ
ท่านปรุงมากันนะ
หึ
ท่านปรุงบ่
มันเข้มจิ
อันไหน
ปลาร้า
อืม
มันปรุงยังไง
ขี้ปูนน่ะเก็บเอาจนเกลี้ยงโอเค
เด้ว่าดีไหม
เหรอ
เงี้ยนให้
อืม
ยังให้เนาะ
รองเท้าไปไหนเดียวอยู่ใส่ด้วยไหนเดียว
อืมอืมตามภาษาเราเนาะ
ก็ตาลีตนกี้แฮงฝันว่าแม่ยายนางป้อนข้าวเราเหรอ
เรื่องเกี่ยวกับเธอ
ตอนมาแวะไปยังเพิ่นตื่นอยู่
เย้คนมีบ่ตื่นง่ายดอก
นางป้อนข้าวเราพะนะ
นอนก็นอน นอนก็นอน
เนี่ย
มันใส่ปลาสั่นบ่ได้โตดอก
ว่าไปเชิญมาจะแสง
ผัดหมี่ส้มตำขนมจีน เอาใบนั่นใจไหม
เดี๋ยวอืมเขากินนะน้ำยาสถาบัน
น่าเดียนปลาแซ่บซื่อๆแต่ว่าแซ่บน้ำเลย
อืมพอได้พอได้
ก็เลยว่า
ลองมา
อืม
เดี๋ยวน้ำยาก่อนลอง
ใส่น้ำยาหลายๆ
เลี่ยมตาไว้เนาะ
เลี่ยมตา
เอาแล้วลองก่อน
บ่เลี่ยมตาบ่แม่นเลี่ยมตา
เต็มตาคุณ
ติดใจนะลองเลยไปยัง
เนี่ย
เนี่ย
อืม
ติดใจเหรอ
บ่
โอ้บอกว่าใช่นะ
เจ้าประเทศใส่หลายๆรสหน้าที่บูดเอา
มา
มันกินบ่ได้ดอกมื้ออื่น
คนไหนมันคนนะ
เข้มข้นหลายเนาะ
คนอีหลี
อยากไกลนะ
บอกแล้วเนาะเขาก็คนเนาะ
เจ้าบ่มักลาบปูเด้อ
อยากไกล มักเบิดแล้วกินหลายอย่างเนาะ
มันจะกินพร้อมกันได้หรือติน่ะ
อืม
บ่ได้กินจากเที่ยเว้ยปีนี้ไหม
เนี่ย
เป็นหยัง
เอาคือได้หลายเถอะปูคือบ่หลาย
มันถึกใจบ่
โอ้ย
เนาะเจ้าเคยเห็นเขาลาบขายเด้อน่ะเจ้าว่ามีแต่ปูเจ้
ถึงว่า ก็ยังว่ามันเอาไข่ใส่มา
เตี้ยจักแล้ว
ก็ยังว่าเอาไข่ไปหยังเนี่ย
อืม
คันมีแต่ปูเขาสิได้อิหยังเขาก็ว่าลาบปูซื่อ
อืม
เตี้ย
ผมไม่กินเนาะไม่แก้วด่าเลย
โอ
มี
ก็จะไม่ด่า
้
แมงดาอยู่ว่าติ
ใส่มาต่ำก็แล้ว
เห็น
อ้อมปูพุ่นน่ะ
อีกอันนี้ก็เผ็ด
เขาเอาหยังใส่
ไข่แล้ว
เตี้ยอื
มันข้น
มบ่ฮู้จักจักเที่ยแหล้วบ่เคยเอาใส่เนาะ
เอาไปปูอีเกียวไทย
ใส่ลงไป
ใส่กันเนี่ย
ไม่ต้องใส่
เนี่ย
มันก็แซ่บเด้ล่ะ
ใส่ว่าต้องขอนคุณเนาะ
กินผัดหมี่ให้มันเบิดแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
ก็ผัดหลายโพด
เนาะมันคือได้หลายค่ะ
มันแล้วผัดสองห่อมันเลย
เอาหยังใส่
มาเดี๋ยว
ก็เดี๋ยว
มาเดี๋ยว
มันจะเราใส่ผักน้ำเนาะ
กะหล่ำ
กินเป็นไหมไปกินรอบดึก
มันว่าใส่เผ็ด
อืมเมื่อนั้นเห็นนั่นเห็นเพิ่นลงคลิปตำส้มรอบดึกคิดอยากอยู่บ่เซา
มันเป็นผู้ใด
เลย
ตำกินเนาะ
คิดอยากตำส้ม
ตำบักหุ่งรอบดึกแซ่บๆบ่
เว้ยลงมาถึงแล้ว
พอกินตำกุ้งสดก็เป็นตาแซ่บนะฮะเนาะ
ผัดหมี่
อืมกับแนวมันแซ่บเนาะกินนี่
รับเด็กมีแต่กาแฟแต่ละ รับตีสามตีสี่อะ
สดใจสดใจผม
ในแห่งว่าสิเสียสละให้หั่นตั่วคันได้ตำทะเลมา ทะเลรวมในเสียสละให้ก็ได้
ตำกุ้งตำหอยตำปลาหมึกใส่กันไหม
มักหลาย
ก็แซ่บแล้วเนาะ
แนวมันแซ่บเนาะมันจะแนวแซ่บเนาะ
โอ้ อืมเออเข้าเป้าแล้วเนาะ
กุ้งสดกินไปกินมาเลี่ยนกัน
ลางเจ้าก็ตำบ่แซ่บเดะโคกละหกสิบบาทได้หลายกะด้อ
แค่บ่ดีหรอกเขาหรอก
ร่างให้ดีนะ
เดี๋ยวเอาแก้วออกแล้วเลย
ไม่อ่อนนะ
เดี๋ยวจบแล้วปะดมบัวลงไป
อ้อมถอยสิอ้อมสร้างมาได้ปะกินหน่อยละ
ไม่ได้ก็กินรอบดึก
มันอิ่มติ
กินรอบเดียวเดียว
เอ้าคือกินซั้นคือเป็นซั้น
เอาก็ว่าสิ
อิ่มเลยที
กินน้อยโพดเว้ย
ย่านเบาหวานขึ้นวะ
ลาบปู ลาบปูบ่ทันได้เครื่องอยู่
อืมเบาหวานขึ้น
เนาะ เดี๋ยว
โอ้มือนี่เดี๋ยวในบ้านตรวจได้ไหม
คุณว่าร้อยเจ็ดสิบเนาะ
มามา ไม่ไปหาตัว
ประมาณเดียว
อืมเบาหวานที่เกิดนะได้ไว้แล้ว
หาว่าได้ไหม
นี่มาเขาใส่อีหยัง
มองเขาเด้
แล้วหม้อหุงข้าว
กูลืมเนาะ
บ่ได้เอากำมัง
เดี๋ยว
ลืมคู่กองเขาเนาะ
โอ้
เอาเท่า
ลืมคู่มาเขาเนาะ
พากันอิ่มข้าวเร็วกะ
เดี๋ยวเขามันเขาเครื่องอยู่เนาะ
เนาะ ปั้นข้าวไว้ทันเครื่อง
เป้ากินเป้าไปกลางหมู่นอน
อื้อหือ
ต้องไปนอนเล่นโทรศัพท์ดิ
งั้นมันเศร้ากินกาแฟแล้วนั่งเหลียวภาษากันเลย
ตีซี่บ่เตียว
อืม
แล้วเดี๋ยวมันเปิดไฟตีซี่ไหมเนาะ
อืมหากระลุกตีสี่
มีอะไรก็เปิดเลย
ตีสี่นั่นตั่ว
เออ
กันลงมา มาเฮือง
บ่ลูกหรอก
อีนั่นหกโมงคนต้วนๆเลย
เนี่ย
อืม
ตีซี่ไหมเนาะ
แจ้งสิลุกตีได้วะ
ตื่นสายบ่ได้แหล้ว
นอนเลยเสยแล้วจังไดกันรับ
แล้วแต่หมู่สิลูก
อืม
ไปแช็คที่ใส่บัตรเนี่ย
ไปแขกอ่ะ
ตีสี่กับหูเมียแล้วแต่ว่าตีห้าค่อยหนึ่งเขาวะ
กูคงเมียยกกูอยู่
อยู่บ้านตีทางเงี้ย
ตื่นตีสี่มาเบิ่งคลิป
ที่ว่าอยู่
นั่นเป็นโทรศัพท์
เอ้าถ้วยตักข้าวเขาไปใส่ใบเจียว
บ่รู้หนึ่งข้าวตีได้ไหม
ลางเทื่อก็นึ่ง
แต่ว่าอยู่บ้านคือลูกแต่เวนแต่เศร้าวะไปเฮ็ดงานคือบ่ลูกวะ
ย่านสึกยาอยู่
อืม
ย่านสึกยาสิ
บ่ลูกเอาเองได้หยังยายแต่นอนเทิงเฮือนจัง
แล้วก็ขี้คร้านขึ้นเด้อ
เขาสิขายอิหยังก็ขึ้นเดียวๆเลยยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
กินที่ปมขึ้นหน่อย อยู่บ้านกี่ปมห้องแตกกันวุ่นวุ่นไปคือไปก้นมือเดียวเก็บตับ
ได้ใช่ป่ะ
อยู่
จับพวกบ่ได้เนาะ
บ้านคือบ่มีเหรอ
มันมันบ่มีดินเก่า
จับพวกบ่
บ้านเฮาอะ
มันมีจักเที่ย
มันบ่มีดินเก่ามันต้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
มันดับแนวแล้ว
บ้านนี้บ่มีเด้
ปุ่นอ้อมบ้านคุณนัดอยู่หลายหลายคน
พากันกินข้าวค่ะเดี๋ยวอิ่มมัน
ไปที่ปมม้วนปีหน้าก็สิแห่คักอะ
มันหน้าบ้านเดียว
อยู่หลังบ้านอยู่ข้างบ้านนั่นแหละ
อืม
แต่มือเนาะเอาน้ำไหม
อืม
น่าจะมีก๊อกน้ำ
ระวังดีๆ
ไว้จะล้างถ้วยข้างนอกเนาะ
เนาะ กอกน้ำข้างนอกไปอยู่ดิ
ไปยิบเดียวอะ
ไปล้างเข้าในห้องน้ำ
เออไปเฮาบ่มีห้องน้ำ
โอ้สิบนาที
ไอ้ที่บอกเสียงแท้ ไปโทรศัพท์
จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ
บายบายกันเลย
ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามด้วยค่ะ